อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ นะครับ ปี หกสิบ นะครับ อัปเดตตู้ปลานะครับ ทำใหม่ๆเสร็จ เอ่อทำ ออกแบบมาใหม่นะครับ อันนี้ระบบกรองไฟ แอล อี ดี นะครับ ระบบกรองรูปทรงข้างๆนะฮะจะสวยมากแล้วก็ไฟ แอล อี ดี อยู่อยู่ข้างบนนะฮะ ใครอยากได้ตู้ ปลากรองสวยๆนะครับ งานเนี้ยบๆอ่า มาเลือกได้นะครับที่ โลตัส พัดมอศรีนครินทร์นะครับ อ่าเป็นตู้ชุดก็มีนะครับ ตู้ชุด ตู้ชุดนะครับ มีหลายสีมากครับ มีหลายสีสันมากนะครับ นี่ก็เป็นกอง สามเหลี่ยมนะครับ ตู้ใบนี้สวยมากนะฮะอันนี้ก็ออกมาใหม่นะครับ เป็นกองมุมนะฮะมีระบบกรองด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกองด้านหลังนะฮะ มีแต่ตู้รูปทรงสวยๆแปลกๆนะครับ ที่นี่เน้นสวยเน้นแปลกนะครับ อ่า ตู้แปลกแหวกแนวสวยๆต้องมาที่โลตัส พัดมอศรีนครินทร์นะครับ มีสต็อกเยอะครับ ถ่ายให้ดูอาจจะไม่หมดนะครับ นี่ฮะ อ่า ราคาไม่แพงครับ จัดให้เสร็จเรียบร้อย นี่มีระบบกรอง นี่นะฮะพร้อมใช้งานเลยครับ ระบบกรองดีมากนะฮะ ไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่าอันนี้ตู้ลูกเต๋านะฮะมองได้นะฮะ มองได้ทั้งสี่ด้านเลยนะฮะตู้ลูกเต๋าเนี่ย เหมือนกันกับใบเล็กนะ ครับนี่ครับใบเล็ก ราคาไม่แพงครับ ขายอยู่แค่นี้หกร้อยเก้าสิบบาท อ่าพอซื้อได้ครับลูกค้าแนว แนวสวยๆแปลกๆนะครับ อันนี้กระจกโค้งนะครับ เป็นกระจกโค้งครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้ นี่แหละครับ มีกรองอยู่ด้านบนนะฮะ กรองอยู่ด้านบนเลยนะฮะ นี้เป็นตู้กระจกโค้ง แอล อี ดี อันนี้เป็นตู้นำเข้ามานะครับ นะ แอล อี ดี นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น แอล อี ดี มีระบบกรองนะครับ สวยงามมากเลย ราคาก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทมีหมดนะครับ แล้วแต่งบลูกค้าครับ ชอบใบไหนมาจัดไปเลย นี่ฮะ สวยๆนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่าทุกใบมีไฟมีระบบกรองเรียบร้อยครับ แอล อี ดี ทั้งนั้นเลยครับ โหลแก้วก็มีนะครับ ประเภทโหลแก้ว อ่า นี่ อันนี้เป็นตู้ชุดนะฮะตู้นาโนครับ ตู้เล็กๆนะฮะเปิดขึ้นมาก็เป็นกระจกโค้งนะครับ กระจกโค้งสวยงามนะครับเนี่ย นี่ครับเจียมุมเรียบร้อย อันนี้อันนี้จะเป็นตู้ชุด นะฮะอันนี้กระจกโค้งเหมือนกันนะครับ ตู้ไม้น้ำเลี้ยงไม้น้ำนะครับ อ่านี่ สวยงามครับแต่ละใบนี่เจียขอบเรียบร้อยโค้งสวย อ่ะใครหาไซส์ไหนมาเลยครับ เนี่ยฮะสามเหลี่ยมเข้ามุมก็มีฮะ มีไฟเรียบร้อยครับอันนี้ไฟ แอล อี ดี ครับ ติดให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เยอะฮะตู้ปลาที่นี่นะครับ โหลอะคริลิกก็มีฮะ โหลอะคริลิกนะครับ ผงหนูก็มีนะครับมีเม็ดนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตู้ชุดใบเล็กๆชุดยี่สิบนิ้ว นี้ก็เป็นตัวอย่างจัด ตู้แม่น้ำให้โชว์นะครับ มีไว้สลับโชว์หน้าร้านนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ร้านก็ ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ อลังการครับ ติดกับแมคโดนัลด์นะครับมาที่แมคโดนัลด์ก็จะเจอเลยนะครับ ทางเข้าห้างนะครับประตูห้างนะฮะ พัดมอนะฮะ พัดมอศรีนครินทร์นะครับ ปั๊มเปิมมีหมดนะครับปั๊มปลาเยอะนะครับที่นี่ เรื่องปลาไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะมาก อ่า สวย ครับ เยี่ยม อ่าชมกัน นี่ครับ ปลาก็ เป็นร้อยชนิดเลยครับ โอเคครับดูแค่นี้ก่อน